ไบโอไทย พบโกฐจุฬาลัมพา สมุนไพรไทย ยับยั้งโควิด-19 ไบโอไทยเผย งานวิจัยล่าสุดของสหรัฐ สมุนไพรไทย โกฐจุฬาลัมพา มีความสามารถในการยับยั้งไวรัสโควิด พร้อมทั้งเปิดเผยคำแนะนำต่างๆที่สำคัญ ที่ผู้ใช้ควรรับทราบ วันที่ 1 สิงหาคม 2564 เพจ Facebook ไบโอไทย ได้ออกมาโพสต์ภาพและข้อความผ่านทาง Facebook ว่า คณะนักวิจัย 7 คน พบโกฐจุฬาลัมพา สมุนไพรที่หมอพื้นบ้านไทย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียรู้จักดี สามารถต้านเชื้อโควิดได้ในห้องปฏิบัติการ สารสกัดรวมของโกฐจุฬาลัมพา มีประสิทธิภาพสูงในการยับยั้งเชื้อโควิด ซึ่งรวมทั้งสายพันธุ์แอฟริกา และอังกฤษ โดยนักวิจัยเชื่อว่า สารที่มีบทบาทสำคัญในการยับยั้งไวรัสมรณะนี้ นอกจากสารอาร์ทิมิซินิน และองค์ประกอบแล้วน่าจะมาจากการทำงานของสารอื่นๆ ในโกฐจุฬาลัมพาด้วย โกฐจุฬาลัมพา มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Artemisia vulgaris L จะจัดอยู่ในวงทานตะวัน มีชื่อสามัญว่า Common Wormwood ในบัญชียาสมุนไพรที่มีการใช้ตามองค์ความรู้เดิม ตามประกาศของคณะกรรมการแห่งชาติด้านยา มีปรากฏการใช้สมุนไพรโกฐจุฬาลัมพาในหลายตำรับ ได้แก่ ยารักษากลุ่มอาการทางระบบไหลเวียนโลหิต หรือยาแก้ลม ซึ่งมีปรากฏในตำรับ ยาหอมเทพจิต และตำรับ ยาหอมนวโกฐ ที่มีส่วนประกอบของโกฐจุฬาลัมพา อยู่ในพิกัดโกฐทั้ง 9 ร่วมกับสมุนไพรชนิดอื่นๆอีกในตำรับ โดยมีสรรพคุณเป็นยาแก้ลมวิงเวียน แก้อาการหน้ามืด ตาลาย ใจสั่น คลื่นเหียน อาเจียน และแก้ลมจุกแน่นในท้อง และในยาแก้ไข้ก็มีปรากฏในตำรับ ยาจันลีลา และตำรับ ยาแก้ไข้ห้าราก ที่มีส่วนประกอบของโกฐจุฬาลัมพา ร่วมกับสมุนไพรชนิดอื่นๆอีก โดยมีสรรพคุณเป็นยาบรรเทาอาการไข้ตัวร้อน ไข้เปลี่ยนฤดู ถ้าใครจำได้เมื่อปีที่แล้ว นายแอนดรี ลาโจเอลินา ประธานาธิบดีแห่งมาดากัสการ์ ได้ประกาศให้ประชาชนใช้โกฐจุฬาลัมพา แต่กลับถูกวิจารณ์โดยองค์การอนามัยโลก โดยอ้างว่าเป็นการรณรงค์ยังไม่ได้มีงานวิจัยใดๆรองรับ แต่เขายังเดินหน้าเผยแพร่การใช้ยาสมุนไพรโดยไม่สนใจคำเตือน เราต้องรอให้ต่างประเทศจดสิทธิบัตรก่อนหรือ จึงจะยอมรับว่าความรู้และสมุนไพรจากท้องถิ่นสามารถรับมือกับวิกฤตนี้ได้ ข้อควรระวัง โกฐจุฬาลัมพา มีทั้งพันดอกสีขาวและพันดอกสีแดง มีสรรพคุณทางยาเหมือนกัน เราสามารถนำมาใช้แทนกันได้ นอกจากนี้ยังมีพันดอกสีเหลือง แต่พันนี้จะมีพิษ ถ้าใช้เกินขนาดก็อาจทำให้เสียชีวิตได้ การใช้ยาไม่ควรใช้ต่อเนื่องเป็นเวลานาน ควรใช้ตามคำแนะนำของหมอพื้นบ้าน และแพทย์แผนไทย เพราะอาจส่งผลกระทบต่อตับไต หญิงตั้งครรภ์หรือไข้เลือดออก
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ